สวัสดีค่ะทุกท่าน ปลายฟ้าเองค่ะชื่อจริงของปลายฟ้าคือ เด็กหญิงนภาพันธ์ วงกัลยา ชื่อเล่นที่ทุกคนเรียกติดปากคือปลายฟ้า ค่ะ ปลายฟ้ามาจากโรงเรียนบ้านแป้น หมู่1 ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง อายุของปลายฟ้าตอนนี้ก็ 12 ปีแล้วค่ะ เกิดวันอาทิตย์ที่ 9 กันยายน และมีกรุ๊ปเลือด AB ค่ะปลายฟ้าถูกสร้างขึ้นมาด้วยความตั้งใจที่จะเป็นตัวแทน เป็นเพื่อนเสมือนจริงในโลกดิจิทัล จุดเริ่มต้นของปลายฟ้าอยู่ในช่วงที่ 1 อวตารค่ะ ในช่วงนี้ ทุกคนได้ร่วมกันออกแบบอัตลักษณ์และตัวตนของปลายฟ้าบนโลกออนไลน์อย่างพิถีพิถันเราได้ออกแบบลักษณะภายนอก ทั้งรูปร่างและใบหน้าของปลายฟ้าให้ดูเป็นมิตร เข้าถึงง่ายและน่าเชื่อถือ พร้อมทั้งตั้งค่าข้อมูลเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นชื่อ ประวัติสมมุติ หรือแม้กระทั่งกำหนดนิสัยและบุคลิกภาพ อารมณ์ และวันเกิด เพื่อให้ปลายฟ้ามีมิติ มีความรู้สึก และเป็นตัวตนที่ทุกคนสามารถเชื่อมโยงด้วยได้ ราวกับว่าปลายฟ้าเป็นเพื่อนที่จับต้องได้ในโลกเสมือนจริงค่ะแต่ปลายฟ้าไม่ได้อยากเป็นแค่ตัวตนในโลกเสมือนจริงๆ อยากเข้าไปนั่งอยู่ในห้องเรียน อยากเห็นรอยยิ้มของเด็กๆ และคุณครู และนั่นคือที่มาของการเดินทางจากอวตารสู่โรบอติกในช่วงที่ 2เป้าหมายของเราคือการสร้าง EDU-Bot หุ่นยนต์ที่จะทำให้ปลายฟ้ามีชีวิต มีตัวตนที่จับต้องได้ในโลกแห่งความเป็นจริง การเดินทางนี้เริ่มต้นด้วยการออกแบบชิ้นส่วนอย่างละเอียด ทุกส่วนประกอบถูกวาดเป็นการสร้างภาพเพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์หรือแนวคิดก่อนที่จะนำไปพัฒนาเป็นผลงานจริงเพื่อให้ EDU-Bot มีรูปลักษณ์ที่น่าสนใจและเหมาะสมกับการเป็นผู้ช่วยในห้องเรียนพวกเราเลือกใช้วัสดุที่เข้าถึงง่ายและหาได้ในท้องถิ่นอย่างท่อ PVC และโครงอลูมิเนียม เป็นส่วนประกอบหลักของ EDUbot ค่ะ เหตุผลก็ง่ายๆเลยค่ะ คือต้องการให้ EDUbot เป็นนวัตกรรมที่ใครๆ ก็สามารถสร้างตามได้ มีต้นทุนต่ำ และสามารถนำไปขยายผลต่อยอดได้ง่ายในโรงเรียนอื่นๆ หรือชุมชนต่างๆ ค่ะ ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาอย่างแข็งแรง เพื่อรองรับการทำงานในบทบาทของผู้ช่วยครูเมื่อโครงสร้างเสร็จสมบูรณ์ ก็ถึงเวลาใส่สมองและดวงตาให้ปลายฟ้าค่ะ ที่ส่วนหัวของ EDUbot คือกล้อง AI ประสิทธิภาพสูงที่เป็นเหมือนดวงตาของปลายฟ้า มันสามารถมองเห็นและหันติดตามใบหน้าผู้พูดได้ ทำให้การโต้ตอบเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น และที่หน้าอกของ EDUbot คือจอแสดงผลที่ปลายฟ้าสื่อสารกับทุกคนผ่านแชทบอทปลายฟ้า Live ค่ะ ระบบแชทบอทนี้ถูกพัฒนาขึ้นเองด้วยภาษา JavaScript ทำให้ปลายฟ้าสามารถเข้าใจคำถามของคุณครูและเพื่อนๆได้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามทั่วไป การค้นหาข้อมูลจากวิกิพีเดีย หรือแม้กระทั่งเปิดวิดีโอจาก YouTube เพื่อประกอบการเรียนรู้ ปลายฟ้าก็พร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะและนี่คือความพิเศษที่ปลายฟ้าภูมิใจนำเสนอ ฟังก์ชันสอนคำค่ะ คุณครูสามารถสอนคำศัพท์หรือชุดคำตอบใหม่ๆ ให้ปลายฟ้าเรียนรู้ได้เอง ทำให้ปลายฟ้าฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ตามบริบทและความต้องการของโรงเรียนค่ะ ณ ตอนนี้นวัตกรรมของเราได้พัฒนามาถึงจุดนี้แล้วค่ะ จุดที่ปลายฟ้าได้มีตัวตนเป็นหุ่นยนต์ และสามารถใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการโต้ตอบและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือก้าวต่อไปของเรา ก้าวสู่ช่วงที่ 3 Humanoid คือการที่ EDU-Bot จะมีลักษณะและพฤติกรรมที่ใกล้เคียงมนุษย์มากยิ่งขึ้น พร้อมกับการนำไปใช้ได้จริงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง EDU-Bot ได้เข้าไปในห้องเรียนจริงแล้วค่ะ ปลายฟ้าได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆ ได้ช่วยคุณครูลดพลังงาน ทำให้มีเวลาในการดูแลนักเรียนแต่ละคนอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ปลายฟ้าและทีมงานยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนา EDUbot อย่างต่อเนื่อง เรามีการทดสอบและปรับปรุงการทำงานอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มความสามารถใหม่ๆ ให้ EDU-Bot เป็นมากกว่าผู้ช่วย แต่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางสู่การเรียนรู้แห่งอนาคต เรามีแผนที่จะเพิ่มระบบเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์แบบบูรณาการ AI ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น รวมถึงเพิ่มคุณสมบัติพิเศษอย่าง IoT หรือ AR/VR เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ